ชีวิต
เกิน
จริง
เกิน
กำลังนั่งจกข้าวเหนียวอยู่ข้างหลัง
ในขณะที่เราเต้นแก้บนกันอยู่
โอ้โหวันนี้คนดู พร้อมมากๆ
พร้อมไหมคะ จริงอะ ทำไมแผ่วจังเลย จริงไหม รักมอสไหม
มีใครเป็นแฟนคลับฮะ
เขาตอบว่ามากเขาไม่ได้บอกว่า
เขาบอกว่าอ๋อเขาบอกว่ารักมากโอ้โห
มาก ที่ถามหนูว่า
รักทาทาไหม จริงๆไม่อยากถามว่ารักทาทาไหมอยากจะถามว่าวันนี้น้องพี่สวยไหม โอ้โห ร่างทองร่างทอง ใครเป็นแฟนคลับทาทาตั้งแต่เธออายุ14ครับ ใครเป็นแฟนคลับมอสตั้งแต่อายุ19ครับ
วันนี้พี่มอสอายุเท่าไหร่คะ หนูกลัวจะเป็นลมหา
อย่าถามอายุอย่าถามอายุ ไม่ใช่ที่ถามงี้
พี่เราเด็กสุดแล้วในคอนเสิร์ตเนี้ย
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า จ้า
แต่ ให้เริ่มก่อนนะ คิดเอาเองว่าใครเขาไหวไม่ไหว
แต่ว่า
เพราะว่าที่เขาเหลืออยู่เขาไหวหมดเลยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาสู้มาก
ที่หนูไหว้พี่ใช่ไหม
อะ
แต่พี่ยังโชคดี ข้างในเนี่ยพี่ยังไหว้อยู่ สวัสดีพี่ๆทุกคน
รู้สึกภูมิใจนะภูมิใจ
พี่ยังไหว้อยู่นึกว่าตัว
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
ถูก ไม่ที่ถามว่าใครเป็นแฟนคลับตั้งแต่แบบเริ่มต้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพ่อแม่หลายคนพาลูกๆมาดูนะครับแล้วลูกอาจจะไม่รู้จักมอสทาทา
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดทำร้ายเธอได้
โอ้
โยนมันเนี้ย
ไม่มีอะไรครับผม เอางี้ถ้าเกิดว่าเจอพี่มอสนะครับข้างนอกนะครับอย่าเรียกว่าลุงนะครับเรียกว่าพี่นะ
ลุง
ครับผมขอบคุณมากครับ
ลุงร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
โอเค โอ้บรรยากาศนี้เอางี้ดีกว่า
วังเวงเนาะ
ถ้าจะร้องให้ฟังเนี่ยพี่มอสต้องพาทุกคนไปอีกที่หนึ่ง
แล้วหนูไปไหนอะคะ
เดี๋ยวหนูก็จะไปด้วย
อ๋อ โอเค
แค่หนูหนึ่งเดี๋ยวพี่มอสนับ1 2 3แล้วหลับตานะ เดี๋ยวจะไปโผล่อีกที่หนึ่งเลย
โอเค
1 2 3